ผ่อนเริ่มต้นวันละ 150 บาทเท่านั้นเลย วิ่งแค่106,000โลบ้าไปแล้ว เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะหมดเลยครับผม ซึ่งโอเคเลยด้านนี้ สวัสดีครับ ผมบอสนะครับ จาก PB Used Car นะครับ บาร์โลบ้านเกรด A นะครับ ใครหารถ Eco Car นะครับ Honda BRIO AMAZE นะครับ รถบ้านสวยๆนะครับ และสภาพโคตรกิฟนะ ผมแนะนำคันนี้ครับ ผมทำโปรโมชั่นพิเศษเลย จะราคา 249,000 ดูอยู่ใช่ไหมครับลดไป10,000ที่ 239,000 เท่านั้น พร้อมโปรโมชั่นฟรีดาวน์ยังไม่พอครับ บริการไฟแนนซ์ทั่วประเทศอยู่ไหนก็ซื้อเราได้ ยังไม่พอครับ คันนี้ครับ ซื้อสดไม่มี VAT ยังไม่พออีกคันนี้ครับ มีรับประกันเกียร์ตามเงื่อนไขโชว์รูมด้วย ยังไม่พออีกตัวนี้ครับ บริการฉุกเฉินเอ้ยบริการฉุกเฉินได้ฟรี1ปีเต็มๆอันนี้ผมพูดถึงทั่วประเทศซึ่งที่ PB มีให้ด้วย